5 สาเรื่องแรกนะครับไปติดตามเรื่องน่าตกใจเกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับและเกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยเพียง6 ขวบเท่านั้นนะครับเด็กหญิงไปบอกผู้ปกครองบอกพี่สาวที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันนะครับว่าตัวเธอเองนั้นถูกเพื่อนชายที่มีอายุเท่ากันคือ6 ขวบนะครับพยายามที่จะข่มขืนเธอในห้องน้ำครับ
โอ้โหเป็นเรื่องที่สลดใจอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็บอกมาว่าเด็กชายคนดังกล่าวเนี่ยลอกเลียนพฤติกรรมมาจากคนในครอบครัวนะคะ
ครับแม่ก็ไปร้องกับมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเพื่อให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ครับ แม่ของเด็กหญิงวัย6 ขวบเข้าพบคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับพร้อมกับเล่าว่าลูกสาววัย6 ขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาล3โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับถูกเพื่อนชายร่วมชั้นเรียนเดียวกัน <coughs> ขออภัยครับวัยเพียง6 ขวบนะครับลากตัวเข้าไปในห้องน้ำของโรงเรียนพร้อมบังคับให้ถอดเสื้อผ้าและผลักเข้าไปในห้องน้ำผลักให้นอนกับพื้นนะครับจากนั้นพยายามที่จะข่มขืนแต่ทำไม่สำเร็จนะครับลูกสาวตั้งสติได้ก็รีบใส่เสื้อผ้าวิ่งออกมาจากห้องน้ำด้วยอาการหวาดกลัวและร้องไห้นะครับแล้วก็ไปบอกพี่สาวซึ่งเรียนอยู่ชั้นป.6 ให้พาไปแจ้งครูประจำชั้นให้ความช่วยเหลือครับไปฟังเสียงแม่ของเด็กครับ
จนกระทั่งผอ.เดินเข้ามาค่ะ หนูก็เลยบอกว่าคนไหนคือผอ.แล้วก็ผอ.ได้ยกมือว่า ฉันเป็นผอ.แล้วหนูก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กเด็กร้องขนาดนี้แล้วเด็กวิ่งออกไปขนาดนี้ทำไมถึงยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้กำลังสอบถามอยู่กำลังสอบถามคำว่าสอบถามแล้วรู้เรื่องไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก แล้วทีนี้ผอ.ก็บอก หันไปถามเด็กนักเรียนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาบอกว่า มีเด็กผู้ชายคนนี้ซึ่งน้องที่ก่อเหตุนะคะ ลากลูกสาวเข้าไปในห้อง
อืม
บังคับให้ถอดกางเกง
อ๋อ
ซึ่งตอนที่ลากไปอะค่ะเหตุมันเกิดอยู่ช่วง ห้องพักครู
อืม
ซึ่งครูเขาคิดว่าเด็กเล่นกัน
อืม
แต่ลากไปถึงห้องน้ำแล้วแล้วก็มีการปิดประตู
อืม
บังคับถอดเสื้อผ้า
อืม
แต่เหตุเนี้ยคือเกิดมาก่อนหน้านี้เด็กในห้องโดนทำร้ายมาหลายคนแล้วอะค่ะกับเด็กอนุบาลคนนี้นะคะที่ทำเพื่อน
อืม อืม
แล้วก่อนที่หนูจะไปเอาเรื่องทางโรงเรียนนะคะทางผู้ปกครองเขา มีผู้ปกครองอีกคนนึงรอที่จะมาเอาเรื่องกับเด็กคนนี้
ว่าคนนี้ทำเหมือนกันเหรอหรือคนละคน
ต่อย เลือดกำเดาไหล
ต่อยใครเด็กผู้หญิงผู้ชาย
ต่อยเพื่อน ผู้ชายอีกคนนึง
อืมอืม
แล้วเมื่อ3 วันที่แล้วก่อนเกิดเหตุซึ่งลูกสาวบอกว่าโดนเพื่อนในห้องจับนม จับตูดเปิดกระโปรงแล้วได้แจ้งครูประจำชั้นแล้วครูประจำชั้นก็ได้แค่ตี
อืม
ทีนี้หลังจากนั้นประมาณช่วงบ่าย 3แต่ได้โทรแจ้ง191
อืม
เพื่อให้มาที่โรงเรียนนะคะ
อืม
แล้วก็ ทางร้อยเวรได้เข้ามาแล้วบอกให้เราไปที่โรงพักสาขา
อืม ทางแม่เด็กนะคะบอกด้วยว่าเด็กชายคนที่ก่อเหตุก่อนจะทำกับลูกสาวของเธอเนี่ยได้จับหน้าอกของเพื่อนหญิงร่วมห้องมาก่อนด้วยนะคะซึ่งหลังรับเรื่องแล้วทางคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิค่ะก็ได้ประสานกับคุณปานิสราสลากรธนวัฒน์หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการลงพื้นที่ไปพบกับเด็กชายที่ก่อเหตุนะคะเด็กบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเห็นพฤติกรรมมาจากหลานชายของพ่ออายุ 13 ปีซึ่งอยู่ที่บ้านมีพฤติกรรมเช่นนี้ตัวเองก็เลยเลียนแบบค่ะ
เนี่ยที่กระทำอะค่ะคือเหมือนการเลียนแบบนี้แต่เขาก็ยังเด็กอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ ยังจิตใจ ก็ต้องมาฟื้นฟูสภาพจิตกันแทนที่เราจะไป ลงโทษเด็กก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะเด็กเขายังเด็ก แต่เราก็ต้องบำบัดเขาแต่ตอนเนี้ยที่เนี้ยที่เขามาวันเนี้ยเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้ทางกระทรวงสาธารณสุขดูแล ตรวจสอบที่ว่าโรงเรียน จะมีมาตรการยังไง นะคะตอนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาต้องการย้ายโรงเรียนด้วย ค่ะ นี่ผอ.เขาทราบนะคะ ค่ะ งั้นก็ค่ะ
คุณปวีณายังบอกถึงการที่จะแก้ไขปัญหาและมีมาตรการป้องกันด้วยนะครับว่าขณะนี้ทางนักจิตวิทยาเข้าพื้นที่ไปแล้วนะครับพร้อมเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กก็ลงพื้นที่ให้คำแนะนำกับพ่อแม่ของเด็กชายที่ก่อเหตุในเรื่องการเลี้ยงดูให้เหมาะสมและทำบันทึกข้อตกลงกับพนักงานเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กพร้อมประสานโรงพยาบาลนำเด็กที่ก่อเหตุเข้าไปประเมินสภาพจิตใจเพื่อปรับพฤติกรรมด้วยนะครับนอกจากนี้ประสานงานไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษารับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นและส่งนักจิตวิทยาของเขตการศึกษาเข้าไปพูดคุยกับเด็กทั้งสองคนนะครับแล้วก็มีการวางแผนให้การช่วยเหลือดูแลสภาพจิตใจรวมทั้งมีการประชุมกับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวไม่คาดฝันแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับเป็นเรื่องไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็เป็นความเดือดร้อนของพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับว่าส่งลูกหลานไปโรงเรียนแล้วเกิดความไม่ปลอดภัยครับ
ค่ะ